สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับป้าเซนเองนะคะ และวันนี้นะคะ เราจะมาสอนพื้นฐานการเดินเกม carry นั่นเองนะคะ carry เนี่ยถ้าเปรียบเป็นเหมือนอาชีพในชีวิตจริง ฉันอาจจะมองว่า feel แบบเออเป็นนักลงทุนระยะยาวอะไรเงี้ย ช่วงต้นก็ฟาร์มไปก่อนเก็บเกี่ยวไปก่อนนะคะ แล้วไปเฉิดฉายในช่วงท้ายเกมบั้นปลายนั่นเองเออสามข้อที่จะให้ carry ก็คือ ยืนให้รอดจ่าย damage ให้เลิศและรวยค่ะ เกมนะคะมองไปที่ minimap ค่ะ ดูค่ะว่า roam ฝ่ายตรงข้ามอะโผล่เลนกลางไหมโผล่ตรงไหนไหม ถ้าเขาไม่โผล่ตรงไหนนะคะ ก็ให้เรายืน safe safe ในป้อมก่อนนะคะ แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ากบแบบโผล่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นอะเฟนิกในช่วงต้นอะเราจะเดินไปประมาณนี้ได้นะคะ เพราะว่าเออมันอยู่ในระยะที่เดินถึงกันพอดีอะไรเงี้ยเออซึ่งถ้าเขากด ห้าหนึ่ง ใส่มอนไปแล้วอะแน่นอนว่าเราจะบวกง่ายมากนะคะ สิ่งที่ต้องดูเลยก็คือดูว่าตัวเราอะสามารถสู้เขาได้แค่ไหนนะคะ ถ้าเราสู้เขาได้เยอะ ฉันเล่นโจ๊กเกอร์ใช่ไหมตอนนี้มันโกงนะคะ อีโจ๊กเกอร์เป็นตัวที่โกงก็กดดันเขานะคะ คุมพวก object คุมแม่น้ำอะไรเงี้ย คุมไปเลยนะคะ แต่การคุมกลางแม่น้ำอย่างเงี้ย การที่เราเดินออกมาเยอะอะเราต้องระวัง ประมาณสามตำแหน่งก็คือป่าทีมเขานะคะ mage ทีมเขาแล้วก็ roam ค่ะ เพราะเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสมาเติมได้มากที่สุด และในบรรดาห้าตำแหน่งนะคะ carry เนี่ยเป็นตำแหน่งที่วิ่งไปหาชาวบ้านน้อยสุดหมายถึงเพื่อนในทีมอะค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะวิ่งไปไม่ได้นะคะ เธอเห็นไหมอย่างตอนเนี้ยฉันกำลังเคลียร์ wave อยู่ใช่ปะแต่เพื่อนฉันอะเขาไปเวท เพราะฉะนั้นน่ะฉันก็จะต้องรีบเคลียร์แล้วก็ต้องรีบวิ่งไปเติมนะคะ ไม่ใช่ว่ายืนเล่น carry เราจะแช่เลนอย่างเดียวได้อะไรได้นะคะ ไปเติมเพื่อนบ้างรับเพื่อนบ้างนะคะ แต่เนี้ยฉันก็พยายามช่วยสุดแล้วก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อุ้ยแต่ยูเอได้ first หรออันนี้เพิ่งกลับมาเห็นนะคะอ่ะไม่เป็นไร เคสก็สิ้นไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้มาสองต่อหนึ่งยังไงก็คุมเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการ fight อะไรต่อจากนี้นะคะ เพราะว่าทีมเขาก็หนีได้ อันนี้นะคะเป็นจังหวะ fight มังกรนะคะ ตอนแรกนะคะเหมือนมังกรอะถ้าควรลากมาทางขวาฉันจะช่วยตีได้ง่ายนะ แต่พอไปทางซ้ายมันเป็นมุมที่เราออกแม่น้ำเยอะเกินอะเออมังกรมันก็โดนดึงมันก็รีใช่ป่ะ ฉันก็คิดว่าจะไม่ fight กันแล้ว กูก็เลยไม่ได้โฟกัสแล้ว กูจะไปเอามอนเลน เพราะว่าก็ไม่อยากเสียมอนเลนไม่อยากเสียโอกาสหาเงิน แต่หันไปอีกทีก็คือ ตีมังกรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ฉันเดินพลาดเองนะคะ หลังจากทีมเราเสียมังกรไม่นานใช่ป่ะ ฉันก็รีบเคลียร์มอนเลนนะ แล้วเธอเห็นไหมเลนบนนะคือมันมันอยู่เลนบนกันเยอะมาก ก็รู้เลยว่าจะเกิด fight ใหญ่แน่ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็น carry ก็จริง แต่ก็ต้องรีบไปเติมเหมือนกันนะคะ เพราะว่า fight ใหญ่ขนาดเนี้ย ถ้าเราไปอ่ะ เราก็มีโอกาสที่จะช่วยได้หลาย ๆ อย่างเนี่ยเห็นไหมมาจาทิ้งเงามาแล้วมาทางฉันพอดีเนี่ย ฉันก็มาเก็บให้ได้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยฉัน skill พลาดแล้วก็เป็นมุมที่ลึกเกินไปกว่าที่เราจะเล่นแล้วนะคะ ฉันก็เลยช่วยเคนไม่ได้ แต่นี้นะคะ ฉันบอกไว้ก่อนว่าคนที่เล่นโจ๊กเกอร์เราเจอเฟนิกอะถ้าเฟนิกกดท่าหนึ่งใส่เธอ เธอต้องกด skill สองตอนที่เฟนิกจะยิงนัดที่สี่นะ เพราะว่าถ้าเธอกดก่อนอะ บอกเลยว่าเธอมีโอกาสที่จะโดนหน่วงจังหวะนะคะ ถ้าเจอคนเล่นเฟนิกซ์เป็นอ่ะ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่ยูเอตุยใช่ไหมฉันก็แบบเหมือนจะอยากเอามอนกลางด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่ก็พอมีคนอื่นมาเคลียร์แล้วฉันก็เลยจะกลับเลนแล้วก็มาเจอซิลพอดีนะคะ ซิลเขาเดินเก็บลายสวยนะคะ และฉันก็มีสติพอดีเออ ก็เลยรอด อันนี้เป็นจังหวะที่เห็นแล้วว่า roam เขาอะอยู่กลางใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น mage เขาก็ไม่น่าจะทิ้งเลนกลางมานะ ฉันก็เลยจะไปเล่นกับเฟนิกซ์นะคะ เพราะคิดว่าเออหนึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะสู้ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่า carry เธอเล่นตัวอะไรแล้วมันจะได้เปรียบอันไหนหรือเปล่า เล่น carry แล้วหนึ่งหนึ่งชนะเนี่ยโอกาสได้ป้อมก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ทีมก็มาช่วย carry เนี่ยหลังจากได้ป้อมเลนตัวเองแล้วเนี่ยสามารถสลับเลนได้นะคะ เพื่อไปตีป้อมเลนบนต่อ แต่ว่าเลนบนเขาได้ป้อมไปแล้วไงฉันก็เลยมาช่วยในส่วนอื่นก่อนก็คือเลนกลางนั่นเองและอันนี้กูเดินมันมากแต่ไม่ได้ก็ถอยนะคะ เห็นว่าที่ไหนมีมอนป่ามอนเลนนะคะ เธอสามารถวิ่งเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อความรวยเพื่อการ boost เงินแล้วอันนี้ใช่ไหมยูเอนางโดนที่ L ขวาใช่ปะเราก็สามารถวิ่งไปปิ่นได้ อันนี้เป็นเป็น position ที่ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่าทีมเขาก็ low แล้วก็ไม่กล้ามารับกบเออก็เลยได้ไปแล้วซุปอะวิ่งลงมาพอดีฉันก็เลยเออวิ่งไปช่วยนิดนึงนะคะอีมาจาก็คือตอนแรกก็นึกว่านางจะรีบหนีรีบอะไรก็คือยังมั่นอยู่นั่นเองนี่ skill ดักฟิกนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเออ อันเนี้ยเป็นจังหวะเกมบุกขึ้นบ้านใช่ปะตอนแรกอะก็จะวิ่งไปช่วยบนแหละแต่ป้อมบนเหลือเลือดนิดเดียวคิดว่าทีมเราอะน่าจะตีแล้วรีบหนีกลับมาได้นะคะ ฉันก็เลยจะรอเคลียร์มอนเล่นกลางเพื่อที่จะได้เล่นกลางเล่นล่างต่อแต่สรุปก็คือทีมเราอะไปโดนกบเกี่ยวนะคะเออเขตก็เลย low แล้วก็ป่าเราก็เลยสิ้นพระชนไปนะคะ อันนี้ฉันก็เลยต้องรีบตัดมอนกลางนะคะเพราะทีมเราต้องถอยนะคะเออพอตัดมอนกลางเสร็จเหมือนจะมาเล่นล่างแป๊บๆนึงอะมาจามาทีนี้ก็คือแทนที่จะเล่นก็คือต้องกลายเป็นวิ่งหนีวิ่งเหนือกันแทนแล้วอันเนี้ยคือกบมันเกินจะบอกเลยว่า position เนี้ยคือมันเกินเรื่องเกินราวนะคะฉันก็เลยเสีย flick ไปแต่ก็ได้กบไปนะคะ แล้วก็ฉันรอดนะแต่ว่าสูบอะเล่นต่อใช่ปะแล้วแบบทีมเขาโถมฉ่ำมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสุบรอดแต่ว่าเราทุกคนก็ low เล่นไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่มีอะไรต่อนะคะ ก็หนีค่ะ จบ fight และในช่วงท้ายๆเกมเนี่ย carry อาจจะต้องมาอยู่กลางกับ mage และ roam นะคะ เพราะว่าคนแยกดันเลนข้างจะเป็นมักเป็นป่ากับ off อย่างที่ฉันพูดตลอดว่าป่ากับ off เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากนะคะ ในการแยกดันแล้วไม่เสี่ยงกูหายละค่ะเอออันเนี้ยเธอเห็นกบใช่ไหมมันหลอกลายว่าไปทางขวาใช่ปะเสร็จแล้วมันก็หายตัวมาเห็นปะนั่นน่ะมันวิ่งไปแอลไซแล้วเออเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระวังตัวให้ดีดีนะฉันเป็นโจกแล้วถ้าสองเอ้ยท่าเตี่ยมันกันสถานะนะคะซูเปอร์แมนมาปิดสวยมากนะคะ แต่ว่าโดนกบจุกกบไปทางขวาค่ะหนูขาเออกบก็เลยรอดไปนะคะ แต่ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ เราได้ mage เขาก่อนอะแล้วโอกาสขึ้นบ้านเราสูง เพราะว่าตัวเล่นเราพร้อมไงเออเพราะฉะนั้นนะคะเราก็วิ่งมากลางเลยค่ะซิลก็ไม่กล้าเข้าแหละนาทีนี้เออแล้วจังหวะที่ฉันเดินมาเลนขวาใช่ป่ะเออเพื่อนก็ปล่อย dark ล่างพอดีอ่ะก็เป็นดีเป็นอะไรที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ยืนแบบยืนโซน ยืนคุมพื้นที่บริเวณ เออ buff ฟ้าเขานะคะ เพื่อที่จะรอเล่นเลนล่างใช่ไหมแต่ประเด็นคืออีเลนดอร์มันไปมั่นอะไรไม่รู้ค่ะ มันเล่นลึกมากนะคะ ก็เลยโดนซิลทีมนั้นนะเออ ก็เลยสิ้นพระชนเลย แล้วเนี่ยฉันฟาร์มมอนป่าเนี่ยเออเป็น carry นะเจอมอนป่าเจออะไรตีตลอดนะคะอย่ายืนนิ่งๆนะคะหาเงินตลอดแต่ทีมเขาอะเล่นเว้ยมันค่อยๆโดนทีละคนใช่ป่ะทีมฉันอันเนี้ยฉันเล็งซิลถ้าเล็งกบก็น่าจะได้กบแหละเออแล้วก็ฟิกมาเอาคิกซี่นะคะเสร็จแล้วข้างหลังเห็นว่าเออเฟนิกอยู่ๆโผล่มาไงไม่รู้นะคะ ก็เลยใช้ท่านหนึ่งกดๆไปเลยนะคะยังไงมันโดนโดนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยได้ไปที่นี้ทีมเขาจะเหลือสองคน จะเหลือมาจากับกบ กูก็คิดว่าแบบ กูก็มั่นประมาณนึงแหละวะตอนนี้กูก็เกิดอยู่แหละเออเพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะลองมั่นเล่นดูนะคะ แต่ก็ มันก็ไม่ได้มั่นขนาดนั้น ขนาดที่แบบพุ่งเข้าไปเลยเพราะว่าฟิกเฟิกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีแล้ว แต่ตอนเนี้ยเธอเห็นเรื่องมาจาปะคือถ้าแปะระเบิดโดนนะ มันได้แน่ๆแปะระเบิดไม่โดนแล้วดู อีดอกกูเล็งอะไรไม่ skill ไม่โดนเลยก็เลยอีกนิดหนึ่งยืนตีป้อมไปก่อน เอาให้ได้บาแลกล่างปุ๊บหนี หนีค่ะ อีเซนหนีค่ะ เออ พอทีนี้มันได้บาแลกไม่ได้บาแลกด้วย อีดอกตีไม่แตกเหลือเลือดลอยกว่านะคะ จะรอช่วยเคสช่วยอะไรอีกนะคะ จะรอช่วยข่าวสรุปก็คือ อีกบฟิกมากูโดน slow กูโดนเอง นั่นเองนะคะแทนที่จะแปะระเบิดอีซิลก็ แกงตัวเองไปเลย แต่ข้อดีก็คือทีมอะเอลินดอร์กับยูเอที่มันมาที่หลังใช่ป่ะที่มันเกิดมาแล้วอะ มันก็มาปิด แล้วได้อีเลนดอร์ได้ triple kill ไปแล้วนะคะ ตรงนี้เลนหลังอะ สามต่อหนึ่งกับอีซิลและอีซิลก็คือไม่มีใครหยุดได้นะคะ อีเคทก็เลยสิ้นพระชนไปอีกหนึ่งหน่อนะคะ แต่ก็ตรงนี้อียูเอก็โดนไปอีกหนึ่งหน่อนะคะอีเหลืออีซุปอีเป็นหนึ่งหนึ่งอะอีซุปกับอีซิลอีเฟนิกกับอีเอเลนดอร์อย่างเงี้ยเออแต่ซุปมันได้เปรียบซิลอยู่แล้วนะเพราะซิลก็ไม่มี skill อะไรละเอเลนดอร์ได้เฟนิกไปแต่โดนเฟนิก shutdown นะคะ ก็ขึ้นบ้านไม่ได้แต่เวลาของเกิดนะคะ carry ก็มารวมกับเพื่อนนะคะ ไม่ต้องทำหน้าที่เป็น off ไปวิ่งแยกดันนะคะ หน้าที่ของหนูคือมารวมแล้วก็ตี dark กับเพื่อนนะคะ ทีมเขาโผล่หมดแล้วก็ตี dark ไปเลยฉันก็ได้ dark มานะพอได้ dark เสร็จใช่ปะทีมเราก็กำลังจะขึ้นบ้านแล้วแล้วอีเอเลนดอร์อีกแล้ว ไปดันลึก แล้วเป็นยังไง ตุยซิมพชนเออ เอาอีกแล้วว่ามึง คือแทนที่จะแบบมารอเล่นพร้อมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็สรุปก็คือป่าเราก็สิ้นไปนะคะอย่างนี้ก็คือเราก็ต้องถอยแล้วพออีเลนบนก็ไปโลมาจากไหนยังไม่รู้ อันนี้คือควรถอยแล้ว เพราะว่า dark ก็จะเกิดสิบห้านาทีถูกปะแต่ว่า อีเคสอะก็ยังจะเล่นอยู่ แล้วทีนี้คือโดนซิลเข้าหลังแล้ว แล้วทีนี้อีเคสก็คือหนีไม่ได้แล้ว เพราะว่าอีกบอีเกิบอะไรมาหมดแล้ว เสีย roam ตอนที่ dark สิบห้านาทีเกิดเอาจริงๆนะตอนนั้นตอนเล่นนะแอบใจเสียนิดนึง เพราะว่า คนน้อยกว่า เธอเรา dark สิบห้านาทีอะเรายังไม่ได้ได้สามทางเขานะ เกมมันจะพลิกตอนไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ข้อดีก็คือนี่นี่นี่ อี carry ทีมนั้นไปแยกดันเว้ยไม่ยอมมารวมตี dark ถ้าฉันเป็นทีมนั้นนะฉันตี dark ล่อไฟเลย แล้วนางก็คือมาไฟแยกอย่างเงี้ยเออแล้วทีมฉันคนเยอะกว่านางเสียกบค่ะถ้าบอกเลยนะถ้านางรวมกันห้าคนดีๆนะฉันไม่ได้หรอก dark อะไรอย่างเงี้ยเออทีนี้นะคะฉันวิ่งไปดันบนมาเสร็จแล้วก็เพราะดันบนเพราะว่ามอนมันเข้านะคะอีซุปมันไปวิ่งดันล่างมาแล้วก็มันรวมกับเพื่อนเนาะอันนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ทีมเขาแหลมอีกแล้วเขาอยู่ลึกเราก็เลยจะเล่นใช่ป่ะฉันอุตส่าห์ flick ไปแปะระเบิดอีนี่แหละแต่ว่าเขาก็มี skill หนีของเขาอะไรของเขาอะไรก็เลยไม่ได้นะคะซิลแต่ซุปก็คือไปปิดหลังก็คือเล่นต่อแล้วก็ได้มาจามานะคะก็ถือว่าดีนะคะอันนี้ทีนี้คนเราเยอะกว่าใช่ป่ะห้าคนฉันก็เลยบอกเอ้ยไม่ใช่ฉันบอกเยเลนอก็เลยตี dark เลยก็เลยเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะอย่างที่บอกห้าคนนะมึงตี dark พอได้ dark เสร็จแล้วนะคะก็มารวมห้านะคะขึ้นบ้านอันนี้กบเขาตุยอยู่ใช่ป่ะฉันก็เลยยืนค่อนข้างสูงนะแต่ว่าถ้าโดนคิกซี่เข้าก็คือก็คืออาจจะตุยเหมือนกันแต่ว่าคิกซี่นางเข้าไม่ได้หรอกค่ะเข้ามานางก็โดนพวกซุปพวกอะไรสวนนะคะก็พยายามหาตำแหน่งที่ยืนจ่าย damage ได้นะคะอันนี้เห็นไหมฉันยืนค่อนข้างฟรีเลยนะแบบไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครทำอะไรฉันได้นะและอีโจก็อย่างอย่างที่บอกมันเป็นตัวที่โกงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าหยิบได้นะคะแผ่นนี้ก็หยิบพวกโจพวกคาเฟนี่ไปก่อนเลยนะคะเออนี่นะคะอันนี้ก็เป็นดาวที่หกสิบเก้านะคะตานี้ได้ เอ็ม วี พี ไปเออ damage ไม่ได้เยอะสุดนะคะเพราะว่าคนทำเยอะสุดก็คือ ยู เอ แต่ damage เราก็ทำไปค่อนข้างเยอะนะคะเออประมาณนี้นะคะสำหรับตัว carry ที่มันชนะเลนเออมาตานี้ที่เล่นไวโอก็เจอตัวประมาณนี้เออมาถึงนะคะคีร่าก็คือไปเวทแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราเห็น roam เขาแล้วว่าอยู่กลางเราก็อาจจะยืนสูงหน่อยนะคะเผื่อว่าถ้าคีร่าออกมาทางเลนเราอะเราจะได้ไปช่วยนางทันนะคะนางจะได้ไม่โดนปิดแต่ว่าเลนกลางเขาก็ fight กันเยอะแหละเขาก็เลยไม่ทันที่จะได้มาเช็คแดงนะคะเพราะฉะนั้นคีร่าเราก็เลยเวทแดงไปได้แล้วคาเฟ่ไม่รู้เป็นอะไรเข้าเลนชานะคะอันนี้จริงๆแล้วอะถ้าคีร่าไม่ได้โซนแม่น้ำให้อยู่ก็ไม่ควรมาเดินลึกขนาดนี้นะคะเออเพราะมากดน้ำแบบเนี้ยไม่ได้อะไรหรอกแนะนำว่าไปตีนกไปตีอามาดิโลดีกว่านะเมื่อกี้เอออันนี้เธอเห็นไหมเขาอะคู่กลางเขาอะเคลียร์เลนไวเคลียร์เลนก่อนแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเรารีบเคลียร์เลนเสร็จอะมันแบบเมื่อกี้ไม่ได้แหละต้องรีบถอยก่อนแล้วก็ดูนะคะโอเมก้าเนี่ยพยายามที่จะวิ่งมาโซนให้เรานะคะเพราะก็รู้ว่าทีมเขาอะมาบนใช่ไหมอันนี้ก็คือพอเราตีอันนี้ปุ๊บทีมเขาโผล่เลยเขาไปเอานกนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมาเอาอันนี้ต่อและแน่นอนนะคะว่านาคอสอะมันโดนอันนี้แดงไปมันโดนเวทแดงไปเพราะฉะนั้นอ่ะมันฟาร์มเสร็จไวกว่ามันก็รีบลงมาล่างเลยนะคะแต่มันก็ไม่สี่แล้วก็ไม่มีแบบแดงเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ประเด็นก็คือทีมกูโดน first blood ค่ะยีน่าโดน first blood แล้วอีกสิบกว่าวิอ่ะมังกรจะเกิดแล้วมึงแล้ว mage ก็โดน mage โดน offlane โดนป่าอยู่ล่าง แล้วมังกรใครจะมาโซน อยู่กับ carry อยู่กับ roam แล้วอี carry ต้นเกมก็บง แล้ว roam เป็นโอเมก้าที่เวลไม่สี่คือทำอะไรไม่ได้นะคะ หนูขาเออ แต่อันนี้นะคะ ก็เป็นมุมที่ฉันกล้าเล่นกับคาเฟ่เพราะว่าฉันออกรองเท้าเกาะแล้วมันอยู่ในทีมฉันใช่ไหมเขาจะโดนลด damage เออก็เลยลองยิงแรกๆไป แต่โชคดีมากนะคะคีร่ามันลาดได้เว้ยเพราะทีมเขาก็โซนไม่แน่นใช่ปะอันนี้ถ้าเราโดนนะคะ วิ่งไปหาเพื่อนนะคะ อย่างที่บอกนะคะกูเล่น carry ก็คือกูห่วง flick มากๆนะคะพอเราวิ่งมาหาเพื่อนเสร็จเพื่อนมาช่วยฉันก็เลยได้นาคอสไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอะคาเฟ่เสีย flick ไปใช่ไหมอย่างที่บอกนะคะ อย่าเสียมอนเพราะถ้าเราเสียมอนเราจะจนนะคะ เป็น carry อันนี้ก็คือความเด๋อของดิฉันเองค่ะ เข้าวงเข้าไม่ทันแล้วกูกด warp อีกโชว์ทุกอย่างที่ไข่ขำนะคะ ก็เลยไม่ได้กลับเลนเลยเมื่อกี้ก็รอเคลียร์มอนต่ออีกทีหนึ่งแล้วค่อยกลับเลนนะคะ ไม่ได้กลับเลนกลับบ้านค่ะ ทีนี้พอระหว่างกลับบ้านมอนยังเดินไม่ถึงเลนกะจะมาเคลียร์มอนป่าก่อนอีนั่นไปเล่นอีก กูก็เลยต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยนะคะ แล้วดูคาเฟ่เหลือเลือดนิดนึงอีคีร่ามันหิวอยู่แล้วเธอ get ปะนางก็เลยวิ่งเข้าไปนะคะ ยังดีนะนางได้คาเฟ่มา แต่นางก็ ไม่รอดอยู่ดีนะคะ อันนี้เป็นจังหวะที่ ฉันอะ เล่นต่อเพราะฉันคิดว่าฉัน flick เข้าไปเอาแรดอะฉันน่าจะหนีได้เว้ยแต่ประเด็นก็คือกูไม่รู้ว่าอีนาคอสมา แล้วกูฆ่าแรดชาด้วยนั่นแหละก็เลย ตุยแลกไปไม่คุ้ม อันนี้บอกเลยว่าไม่คุ้ม นี่สำหรับคนเล่น carry นะ แล้วโดนทีมนั้นอะมาโถมในเลนนะคำแนะนำของฉันก็คือ ถ้าไม่ใช่เอลซู ไม่ต้องเคลียร์ทิ้งไปเลยเนี่ย ฉันกดรวมแล้วใช่ไหมแต่ว่าโอเมก้าก็ยังอยู่ล่างเลยทุกคนอยู่ล่างหมดเลยนะคะ แล้ว roam เขามาพอถ้าเราโดน flick ใครสักคน flick ใส่อะอีคาเฟ่หรือ roam อะเราตุยแน่เพราะเราไม่มี flick ฉันก็เลยทิ้งเลนไปเลยแล้วเลือกที่จะมาฟาร์มมอนป่าแล้วก็มารับมอนเลนอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราตุยเราจนแน่ค่ะเออเราก็ฟาร์มมอนป่าฟาร์มมอนเลนไปเรื่อยๆนะคะ สลับกันไปอย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ยคือบอกเลยว่าต้นไม้อยากลาดเกินแล้วก็คือเดินลึกเกินนะคะนางก็เลยโดนโอเมก้าปิดนะคะ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่แบบเออโอเมก้าเข้าสวยนะคือนางอะเล่นใน teamfight ดี แต่ว่าในการอ่าน map ต้นเกมอะ ก็จะแกงนิดนึง เออ อันนี้ก็คือฉันกลับเลนแล้ว เพราะว่าถ้าฉันกลับเลนช้ากว่านี้อีมอนม่วงยิงมอนกูหมดแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบกลับนะคะ อันนี้มีคนแจ้งแล้วว่า carry flick เนี่ย ถ้า carry flick แล้วอ่ะ ฉันคิดว่าฉันอาจจะเล่นได้นะเลนล่าง แต่ประเด็นก็คือนาคอสอ่ะ มองเลนเว้ย แล้วนางก็เลยวิ่งมาล่างใช่ป่ะ นางก็เลยมาเช็คพุ่มเช็คพุ่มอะไรอย่างเงี้ย เออ กูเลยยิงยิงแกล้งๆไปสู้ไม่ได้ก็ warp หนีแค่นั้นแหละ เออ เพราะมีลูอี้นะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่ง นี่ แทนที่จะปล่อยให้ลูอี้เคลียร์กลาง แล้วโอเมก้าวิ่งมาล่าง มันไปยืนทำไมไม่รู้ แอลขวา กูก็เลยแบบ อ้าว ทิ้งอีกแล้วอ่ะกูก็ทิ้งเลยเลนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็น carry ไม่ต้องตายนะคะ ถ้าเจอทีมนั้นมาลุมเลนทิ้งไปเลยค่ะ ไม่งั้นเสียโอกาสหาเงินนะคะ ถ้าเราตุย และทีนี้อีโอเมก้ามันไปตุยคนเดียวใช่ปะเลนกลาง น่าจะกันได้ มันเหมือนจะกันได้ แต่ อืม ป่าฉันเล่นพลาด แล้วอีลูอี้อ่ะมันไม่ได้ skill ใส่มอน เพราะฉะนั้นก็ กันไม่ได้ ทีมเขาก็เลยได้ป้อมนอกเลนกลางไปนะคะ ป้อมที่สำคัญมากๆ แต่นี้นะคะเป็นจังหวะที่โอเมก้าดักค่อนข้างสวยและนาคอสกระโดดมาลายพลาดนะคะ ฉันก็เลยไปลาดนาคอสได้มานะคะ แต่ว่ายีน่าไปอยู่คนเดียวนะคะ คือไม่มีใครมองเลย เออ ฉันก็ลืมมองเหมือนกันนางก็เลยสิ้นไปนึ่งๆกับไอริแลพูนะคะ แล้ววันนี้ก็คือคีร่าเล่นต่อเว้ย และอันนี้เป็นมุมที่ฉันยืนแหลม อันนี้ยืนแหลมเลย แต่ก็ยังดีนะคะ ที่รอดมาได้นะคะ ทีมนั้นก็เสีย flick ไปใช่ป่ะเนี่ย ฉันอยากเล่นต่อมากเลยนะ เพราะฉันมี buff มีอะไรเงี้ย อันนี้ ulti ไม่โดน แกงเองนะคะ แต่ไม่มีใครมาเล่นเลยอะเธอ คือฉันมองว่าถ้ามีคนมาเล่นน่ะ เออ รีบ warp รีบอะไรเงี้ย มันอาจจะได้ป้อมกลางใช่ป่ะ แต่ว่าก็เข้าใจได้แหละ โอเมก้าไม่ได้เข้าวงแล้วคีร่าต้องไปกันบนอะไรเงี้ย เออ ก็เลยไม่ได้นะคะ เราก็เลยเคลียร์มอนกลางไป เคลียร์อะไรเสร็จเราก็ถอยนะคะ กลับมาฟาร์มมอนป่าเหมือนเดิม พอเราฟาร์มเราอะไรเสร็จแล้วเนี่ย อันเนี้ยเธอเห็นไหมมีคนอะโซนบริเวณแม่น้ำขวาให้ใช่ปะฉันก็เลยกล้าที่จะเล่นลึกแล้วอีคีร่ามันกระโดดออกมาอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้ว่ามันกดจรวดมาไงเออ ฉันก็เลยเติมช้าแต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังได้คาเฟ่ไป อันนี้เป็นจังหวะที่จะเอาป้อมล่างใช่ปะฉันก็พยายามเล็งป้อมก่อนนะ จะได้แบบไม่เสียเลือดจากการไดอะไรกันอย่างเงี้ย แต่ต้นไม้เขาก็มาขัดนะคะทำให้กว่าจะตีป้อมแตกก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วทีมเขามาหลังเว้ยกูก็เลยต้องเข้าวงก่อน อีต้นไม้ก็เลยรอด แล้วประเด็นก็คือเรารีบไปเติมใช่ป่ะ แต่ก็ไปเติมไม่ทัน เพราะยีน่าตุยก่อน อีไอนี้มึงไม่ได้เนียนค่ะอยู่ในพุ่มเนาะเออ แต่ก็ ถ้านางของเยอะกว่านี้กูว่าจะบานได้นะคะนางเสีย flick นางก็ไม่รอดใช่ป่ะ อันนี้อีลูอี้ก็ไปโดนข้างหลังโดนนาคอน อันนี้นะคะ เราก็ยืนรอบริเวณนี้เลย เพราะว่าถ้าเราวิ่งไปกับโอเมก้านาคอสพุ่งสวนมากูต้องเสีย flick ตามอีกนะคะ ก็เลยยืนรอแม่งตรงนี้แหละ ก็เลยได้ไปนะคะ พอเรา fight ชนะเราได้ position โซน dark ก่อนทีมฉันเลยได้ dark มานะคะ และทีนี้ก็คือต้องมาเล่นเลนกลางต่อใช่ป่ะ แล้วทีมเราอะคือเข้าคาเฟ่สวยนะคะ ได้คาเฟ่ไว้เออมันควรจะได้กลางนะใช่ไหม แต่ว่าทีมเราก็ค่อนข้าง low เยอะนะคะ ก็เสี่ยงก็เลยแบบรอรีวงลูอี้ไปก่อนแต่ลูอี้อะตรงเนี้ยวาง ulti ฉ่ำมากนะคะ กูว่าไปเสร็จปุ๊บกูต้องรีบ flick หนีออกมาเลย แล้วเกือบจะไม่รอดด้วยนะคะ เกือบจะบานแล้วตรงเนี้ยเออ แต่ก็ยังดีนะคะที่ flick หนีออกมาได้ก็ fight แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วทีนี้พอมา fight ต่อปุ๊บเลนกลาง dark ปล่อยมาใช่ปะป้อมกลางเหลือเลือดนิดหนึ่งไว้กูกะจะแบบกิ้งไปยิงขอแค่นัดเดียวแหละ แต่จริงๆไม่ต้องกิ้งก็ได้นะ มอนมันตีป้อมแตกอยู่แล้วอะกิ้งไปก็เลยโดนต้นไม้ flick ตบกูบานเลย อันนี้ประมาทเอง พอเกิดมานะคะ ก็พบกับไทมุงที่เลนกลางนะคะ แล้วก็รีบวิ่งไปสุดชีวิตแต่อีไวโอมันก็เร็วได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วยโอเมก้าไม่ทัน แล้วก็ลิงยุงไปเนี่ย จังหวะเนี้ย ถ้าฉันกิ้งไปยิงนาคอนะ มันน่าจะได้แล้ว แต่ฉันแบบตกใจ panic ไปนิดนึงนะคะ ก็เลยตั้งสติไม่ทัน เออ มันก็เลยไม่ได้อะไร late game นะคะ ขอ buff ดง buff แดงได้นะคะ ถ้าเป็น carry ที่แบบมีโอกาสยิงได้หลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ย เออ ขอ buff แดงป่าได้นะคะ ก็จะใช้คุ้ม อ่ะ อันนี้เป็นจังหวะที่ต้นไม้มั่นเกิน อันนี้ยืนลึกเกินคุณแม่ นางก็เลยสิ้นพระชนม์ไปก่อนนะคะ และทีมเราก็คือ position ก็ค่อนข้างโอเค และนาคอสก็เข้ามามั่วด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยได้นาคอสไป แล้วก็ อีดอกเสียดายตรงที่ว่าถ้าเมื่อกี้มันได้คาเฟ่นะมันจะคุ้มเลยแต่ไม่ได้คาเฟ่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราก็ยังได้พื้นที่ในการที่แบบเล่น dark นั่นเองนะคะทีมฉันก็เลยอ่ะก่อนเล่น dark ก็ขอแวะมอนนิดนึงอย่างที่บอกนะคะหาเงินได้ก็หาทุกวินาทีค่ะแต่จริงๆก็อาจจะโดนเพื่อนด่าได้นะคะพอเราได้ object ใหญ่ตัวหนึ่งแล้วอะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปล่อยให้ทีมเขาได้ object อีกตัวหนึ่งง่ายๆนะคะเราก็ต้องมาโซนเพื่อไล่ไม่ให้เขาตีนะคะแต่เนี้ยเป็นมุมที่ถูกต้องนะคะฉันบอกเลยว่าโอเมก้าเนี่ยตรงเนี้ยทำดีมากเธอดูดินางไถนางอะไรอย่างเงี้ยคือทีมนั้นน่ะเล่นไม่ได้เลยนะคะทีมเราก็เลยได้ไปและที่สำคัญก็คือเราได้มังกรแถมมาด้วยนะคะทีมเขาตุยไปสามแล้วนะคอนก็คือไม่รู้เข้ามาทำไมฉันบอกเลยอะต่อให้ลามังกรได้ก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะคะตรงเนี้ยเป็นจังหวะที่ฉัน flick มาเพราะมันมีโอกาสจบได้เลยถ้า kill ไอ้นี้ได้แล้วไปจบบนอะไรเงี้ยแต่ประเด็นก็คือไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรก็เล่นสามทางแทนนะคะเพราะว่าไอ้ลีตัวนึงก็การเล่นนี่ก็ยากแล้วว่ามึงแล้วมาสามทางอย่างเงี้ยนั่งกันไม่ได้หรอกนะคะแล้วก็เลยลิงยุงป้อมไปแล้วตรงเนี้ยมันเป็นจังหวะที่แบบ ถ้าถอยก็ถอยแต่ว่าถ้าเล่นมันก็อาจจะได้ไงเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยเสี่ยงเล่นดูและเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่กูโดน flick โดยต้นไม้แล้วกูลุยลุยตายนะคะไล่ตุยอะไรพูดมั่วไปหมดแล้วนะคะที่ฉันไฟแพ้แต่เธอฉันหันไปเห็นป้อมเลนบนมันเหลือเลือดนิดนึงเว้ยห้าร้อยเพราะฉะนั้นนะคะกูพิมพ์เลยว่าแบบมึงทุกคนใครก็ได้สักคนหนึ่งไปตีป้อมบนแล้วมึงจะตุยกันยังไงก็ได้นะคะพอ dark จะเกิดถ้าไม่ได้สามทางแล้วเสีย dark เนี่ย ชิบหายนะคะบอกเลยนะคะชิบหายของจริงอะพอทีนี้เราได้สามทางแล้วก็จริงนะคะแต่เราก็เสีย dark ไปใช่ไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ควรเล่นสูงหรอกแต่ว่าคาเฟ่มันอยู่คนเดียวแล้วอีตัวล้วงเราสองตัวมันวิ่งไปใน position ที่คาเฟ่อยู่ได้เว้ยทีมเราได้คาเฟ่มาทีมมันก็คือเลิศนะคะแลกยีน่าไปก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็หนีมาก่อนเออเป็นจังหวะที่ควรถอยนะควรถอยมารับรอรับมอนม่วงอะไรเงี้ยเพราะว่าโอเมก้ายืนสูงใช่ป่ะฉันก็เลยไม่กล้าตามลึกมากนะคะอันนี้เราก็ต้องดู position เราให้ดีแล้วตอนเนี้ยที่ฉันยิงต้นไม้เข้าอ่ะฉันออกของแก้ทางนะคะทั้งทารอนแล้วก็มอร์นิ่งสตาร์ต้นไม้ก็เลยแบบเสียเลือดไปเยอะมากแต่เราเสียดายนะคะที่ไม่ได้ต้นไม้คีร่าพยายามไปเก็บให้แล้วแหละแต่ก็โดน shutdown ไปอันนี้เป็นจังหวะที่ฉันมาเอาแบบแดงใช่ป่ะแล้วเห็นแล้วนาคอสมันเข้าป้อมแน่กูเลยกิ้งไปรอเลยนะคะแต่เสียดายยิงไม่ติดคีถ้าติดคีสักนัดหนึ่งนะเออนางน่าจะเสียก่อเกิดก็เลยเป็นจังหวะ fight เลยอันเนี้ย position fight ค่อนข้างดีเพราะว่าทีมเขาเสียใช่ปะฉันก็เลยกล้าเล่นลึกถ้าโดนแรด flick มานะเมื่อกี้กูตายแน่อันเนี้ยคือยีน่าเข้าไปแล้วเว้ยแต่ว่าไอรีอะมันมาทำให้ไข้ไขว้เขวใช่ปะยีน่าก็เลยไม่มีใครไปช่วยก็เลยออกไม่ได้และประเด็นสำคัญก็คือไอรีได้บาแลกไม่พอนะอันนี้กูหันมายิงสวนต้นไม้ด้วยความหมั่นไส้แต่ว่าไอรีก็คือได้ลูอี้ไปอีกตัวหนึ่ง มันได้เยอะมากไอ้นี้คือจังหวะเนี้ยมันทำดีมากจริงๆเราเสียป้อมกลางด้วยอะอย่างที่บอกนะคะตอนนี้เอาของแก้ทางเต็มสูบนะคะก็ลอง slow ดูกันเอานะคะอันนี้เป็นจังหวะที่ต้นไม้เหลือแค่เนี้ยฉันมั่นใจว่ายังไงฉันเก็บได้แน่นอนฉันเลยบอกให้เพื่อนอะโจมตีและไล่เลยแต่ก็แอบเสียวกลัวแรด flick สวนมานิดนึงนะคะบวกกับนาคอสมันดันล่างอยู่อีทีมนี้มันแยกดันอีกแล้วนะคะฉันแบบอีดอกก็อยากได้ต้นไม้มากเลย flick ตามใส่ทุกอย่างนะคะแต่ก็เนี่ยอย่างที่เห็นไล่ไม่ทันอะไล่ไม่ทันงั้นก็กลับนะคะพอกลับเสร็จเราก็มาอยู่ใน position ที่ปลอดภัยและอย่างที่บอกนะคะคือตอนนี้ฉันรู้เลยว่าต้นไม้อะมันเล็งฉันแล้วเพราะว่า มัน flick ใส่ฉันไปสองรอบเลยฉันพลาดให้นางสองรอบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยฉันระมัดระวังสุดๆ โดยการกลิ้งหน้านะคะ แต่ก็ยิงนางไปครึ่งหลอดแล้วไงเห็นไหมนางก็ flick กลับมา แต่ว่าโอเมก้าไปคัดหลังให้อยู่นะคะ นางก็เลยตุยไปแล้วก็ไปรับโอเมก้าออกมานิดนึงนะคะ รับโอเมก้าเสร็จแล้วใช่ปะสิ่งที่ทำต่อไปก็คือเคลียร์ wave นะคะ เคลียร์กลางเคลียร์ล่างเพื่อให้มอนดันสูงแล้วได้มีพื้นที่ตีคองทีมเขาต้องไปกันมอนใช่ปะแต่ประเด็นก็คือยีน่ามันไปเล่นนาคอนแล้วมันได้เว้ย เพราะฉะนั้นนะคะ แทนที่จะไปทำอย่างที่ว่าก็คือเราก็วิ่งไปเล่นเลย แล้วโอเมก้าก็คือปิ่นนาคอสสวยนะคะ ทีมเขาก็เลยตุยไปเลยสองตัวนะคะ ทีเนี้ยทีมเขาก็จะเป็นแบบสองต่อห้าแต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นสามต่อสองเนาะทีมเราได้ dark มาฉันเลยแบบกูเล่นเสี่ยงไปเลย เพราะว่าถึงเราตุยเรามีเกาะเกิดเรามีอะไรนะคะ เราสับเขียวได้และก็เลยตุยไปเออและอันนี้มันไส้ส่วนตัวเขาก็ยิงคนเลยไม่ยิงป้อมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยชนะไปนั่นเองนะคะอ่ะนี่เป็นดาวที่เจ็ดสิบห้าเพราะว่าเล่นทางกันหลายตาอยู่นะคะ ตอนนี้เราทำ damage เยอะสุดเพราะว่าฉันอย่างที่บอกออกของมาแก้ทางนะคะ ก็คือออกทารอนมายิงต้นไม้ออกเขาก่อนมาป้องกันพวกตัวล้วงตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ ตอนนี้ก็เลยได้ feel นี้อ่ะ damage สามทรงสามสิบอะไรก็ว่ากันไปเนาะอืมตามนี้แหละทุกคน